เอาเราอัน
สวัสดีค่ะเกษตรอีสานบ้านห้ามาแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ สิพามาเอาปลาค่ะสิพามาเบิ่งเอาปลา ปลาอยู่สาที่ปล่อยบางเดือนกรกฎานะคะ เสี้ยนเสี้ยนเอาปลา อายกมองขึ้นเบิ่งมีบ่ปลา โอ้พี่น้อง ยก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  โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค
นี่จะปลา
ปลาปากปลาปากค่ะปลาปาก
ก้อย
มีออเดอร์สิบกิโลค่ะมื้อนี้ เฮ็ดแดดเดียวส่งกรุงเทพ ใครอยากได้สั่งเด้อค่ะเด้อ ใส่หม้องเอาค่ะเอาหม้องมาใส่ เอาแบบเงียบๆค่ะ ปลดปลาเป็นอยู่บ่ล่ะนั่น
โอ้ย
<laughs>
ที่บ้านเฮียบ่ได้ดอกพ่อเฒ่า บ้านเฮียบ่ค่อยได้ มันคือม่วงม่วงมันเป็นแนว
ใส่หม้องค่ะ อายกหม้องขึ้นเบิ่ง ติดอยู่จ้ะ ปลาอยู่ในสาเนาะ คันบ่ได้ก็เกินไปล่ะ แม่สิมากินข้าวปลาค่ะมื้อนี้ สิมาก้อยปลา ออเดอร์สิบกิโลเฮ็ดแดดเดียวส่งกรุงเทพ ถ้าอยากได้ก็สั่งเด้อค่ะเด้อ ยกขึ้นเบิ้งยกขึ้นเบิ้ง ยกยกไกลๆอู้ตัวใหญ่อยู่เด้ค่ะนี่ กรกฎาสิงหากันยา ปลาสามเดือน ปลาปากปลาตะเพียนล่ะค่ะ
ติดม่วงสี่เส้น
หาเส้นเส้นมองหาเส้น จิ้นมองหาเส้นดีกว่าเนี่ย เสี้ยนเพิ่น จะเสี้ยนหาปลาเลยค่ะเนี่ย <laughs> หาปลาอยู่ในสา เสี้ยนหาปลาอยู่ในสา
พ่อเฒ่า มันมันปลดยากจีบม่วงได้อยู่บ่
ว้า ปลาตะเพียนปล่อยสามเดือนค่ะได้กินแล้วนะคะ พอได้กินค่ะ พอได้กินพอได้ขายอยู่ค่ะ แต่ว่าปลานิ่นบ่เห็นเนาะ นี่แต่ปลาปากปลาปากใหญ่ไว้เนาะ
อืม ตัวนี้เขาก็ปล่อยแบบนั้นนั่น
ระวังไปตกหลุมหันเด้อนั่น
นี่ตกเลย
น่ะ
เออบ่หยานดอก น้ำมาทำนี่
น้ำไหล
เครื่องกระสอบแบบเนี้ย
อืมโอ้ยโอ้พี่น้องเบิ่งค่ะเบิงเบิงเบิง ปลาอยู่ในสระนะคะ ปลาอยู่ในบ่อเสี้ยนหาปลาอยู่ในสระ ปีใหม่กับพ่อได้กินค่ะ หาน้องหานุ่งมาลูกเต่ามา พ่อได้กิน ข้าวปลา
วนไปมาหลายหลาย
อาหารบ้านเฮาตัวกัน พญาศักดิ์พญาศักดิ์เอาม่องตัวนี้ไว้เด้อ
ตามว่างเงี้ยไว้ไปเด้อเอาเงี้ยไว้โดดเจ้า เอามองตัวไว้ไป
เอาม่องตัวนี้ไว้เขาเอาแหเมื่อเขาอะ
มันมาถือเมื่อหมานเด้อ มันมาหมานเด้อว่าซั่น
โอ้ยปลาอยู่ในสาเนาะสิบ่หมานจังได๋
บอกเงี้ยไว้ที่คนจะได้ยิน
เมื่อมันกิน พวกเอา
เราเงี้ยไว้ไปเต่าคนจะได้ยิน ตัวนี้ก็พ่อเด้อบ่ต้องเอามาอันใหญ่ดอกมา หาเส้น
ตัวนั้นมันตัวใหญ่เด้
มีรุ่นใหญ่รุ่นน้อย
ง่ายหน่อยอ่ะ
น้ำพี่หมอมง้อก็กินอยู่ตัว
ที่จะคนยาน้ำที่หมอเลยพวกกัดเกียง นี่ได้ก็เนี่ย เป็นร่วมกันนั้นได้นะเป็นร่วม
โอ้ยเดี๋ยวลง YouTube แล้วเนี่ย โอ้ เออสุดยอดเซียนหาปลาเนี่ยสา <laughs> โอเค จะติดไปทุกหมองแล้วค่ะเพราะว่า มองตัวนี้มองหาเส้น
เดี๋ยว หาเส้นเอาอันนี้กลาง หาเส้น หาเส้นทวน
มองหาเส้น
หาเส้นทวนได้นี่
อืม
เออ ไปไปเส้นไหน
ยกขึ้นมารุ่น ติดปะ อืมติดเป็นติดเรื่อยๆแล้วค่ะ
ทิศทาง
โอ้ซ้ำนี่พอดีอะรุ่น นี่น้องมาเห็ดปลาก็เห็ดปลาแห้งเนาะปลาเด็ดเดียว
ตรงไหน
มันเหยียบไว้เลย
หอยเชอรี่หลายเลย
เส้นทวนไม่ใช่กัน